คุณเคยสงสัยไหมว่า เด็กชายตัวเล็กๆ ที่ถูกเรียกว่ากุญแจนั้น แท้จริงแล้วเขาเปิดประตูไปสู่สิ่งใดกันแน่ และมหาเศรษฐีผู้ยอมสละร่างและวิญญาณเพื่อเผชิญหน้ากับความมืด เขาหายไปพร้อมรอยแยก หรือแท้จริงแล้วเขายังเฝ้ามองอยู่ใกล้กว่าที่เราคิด เรื่องราวที่ดูเหมือนจบ อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเคราะห์กรรมครั้งใหญ่ ที่กำลังจะเปิดเผยในไม่ช้า กดติดตาม กดไลค์ และคอมเมนต์ไว้ เพื่อไม่พลาดความลับที่กำลังจะถูกเปิดออก เพราะสิ่งที่คุณเห็น อาจไม่ใช่ทั้งหมดของความจริง คุณลุงครับ ขอผมนอนค้างคืนได้ไหม เสียงแผ่วเบาของเด็กชายดังขึ้นท่ามกลางความเงียบงันของค่ำคืน สายฝนโปรยปรายลงมาจากท้องฟ้ามืดครึ้ม ไฟฟ้าข้างทางส่องแสงสลัว เงาต้นไม้โยกไหวตามแรงลม มหาเศรษฐีสูงวัยที่กำลังกลับจากงานเลี้ยง หยุดชะงักเมื่อเห็นร่างเล็กๆ ยืนสั่นงกอยู่ข้างประตูรั้วบ้าน เสื้อผ้าเปียกปอน ใบหน้าซีดขาว ดวงตากลมโตที่แฝงความหวาดหวั่น เข้ามาสิ หนาวขนาดนี้เดี๋ยวจะไม่สบาย เขาเปิดประตูรั้วให้เด็กชายเดินเข้ามา แต่ทันทีที่สายตาเหลือบเห็นบางสิ่งบนร่างเด็ก หัวใจของเขาก็เต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว แสงไฟจากโคมหน้าบ้านส่องลงบนแขนเล็กๆ มีรอยสลักเป็นเส้นลึกๆ คล้ายสัญลักษณ์ประหลาด รอยนั้นแดงฉานเหมือนเพิ่งถูกกรีด แต่ไม่มีเลือดสักหยดไหลออกมา มหาเศรษฐี